นะครับพี่น้อง
เชฟคานครับมื้อนี้ได้หยังกินครับ
เลือดแปลงคือเก่าครับ
มื้อ
มานะครับนี่นี่
มาเบิ่งครับมาเบิ่งเลือดแปลงครับผม
ครับสูตรเสียบคานครับ
นี่ สูตรเชฟคานครับ
ทำมั่วๆกินง่ายๆนี่ครับ
มามามาเลือดแปลงครับ นี่
นี่เลือดหนึ่งครับ
เลือดหนึ่งครับ
เต็มซ้อนกันใส่จังหน่อยครับให้มันเต็ม เลือดหนึ่งน้ำสองครับ
น้ำซุปครับ นี่ นี่ คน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 ครับผม
เลือกใส่ห้าครับคนนานก็ได้ครับจังหน่อยให้มันเสร็จตัวเลย
พอแล้ว คิดว่าเออนี่
นะครับ
เบ้ย เฮ้ยได้การ ให้มันแข็งคามือเลยเนาะเชฟคานเนาะ
นี่ครับ
อ๋อเตรียมใส่ท็อปปิ้งเลย ครับผมมานี่เชฟคานสิโรยหน้าด้วยกระเพาะหมูครับกับตับครับผมนี่ครับผม กระเพาะหมูต้มแบบกึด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 เลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ โทรศัพท์เชฟคานภาพคือสวยจังวะ อ้าวบานี้
นี่ครับ
เตรียมเจียวจักน้อย
แล้วแต่ใครบ่มักก็บ่ต้องใส่ครับ
แม่นครับผม ถั่วลิสงจักน้อย
แข็งแล้วบ่
โอ้ลองเบิ่งดูฮะ โอ้เด้งดึงดึงเลยโยกจานจักหน่อยดูเชฟคานโยกจานจักหน่อยครับ
ว้า เรียบร้อยแล้วครับ
โยกจานจักหน่อยโอ้ปาดโถ
นี่ครับ ครับยังบ่แข็งขักปานใดครับพอได้ครับผมมานะครับ
อืม ไตกลาง